เป็นตัวขวัญตระกูลนาวาไล่เพชรไล่แสงไล่จี้ขวัญตระกูลขวัญตระกูลไล่แสงแพเมืองฟ้าหนีขวัญตระกูลครับ ถ้าลงจัดได้ ระดับประเทศนะครับ ผู้แข่งขัน กว่าจะติดต่อได้ถึงจะไม่ใช่เรือ
ถือว่า
แต่ว่า
เอาออกมาแล้ว
แพ เมืองฟ้า ใช้เรือ ของตัวเองนะครับ กำพร้าพี่น้อย ส่วนขวัญตระกูลนาวาจาก
ครับเที่ยวนี้เที่ยวที่เก้าเรือห้าสิบห้าฝีพาย
ดอนตาล ใช้เรือพร
ปล่อ
พรหม เอฟ ซี
ยออกแล้ ว
ออกมาแล้วครับดามีแบตของการแข่งขันในเที่ยวนี้ชิงเป็นที่หนึ่งในสายเอนะครับร่องน้ำฝั่งประเทศไทยหรือร่องน้ำที่หนึ่งนะครับในนามของเรือดีเรือดังนะครับจากทาสโนนะครับจากทาสโนสวรรค์เขตส่งเข้าประกวดนะครับผมใครไม่พบมาพบเรือที่มีชื่อนำนาว่าขวัญตระกูลนาวาครับขวัญตระกูลนาวาเป็นเรือจากอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารตรงข้ามกันแต่เที่ยวนี้รักพี่เสียดายน้องอัดกันมาแล้วครับแพเมืองฟ้าดาวินัทในนามของแพเมืองฟ้าในนามของเรือดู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 เจ้าแม่ประดูทองเอาแล้วส่วนขวัญตระกูลนาวาสุดยอดแห่งภาคกลางในนามของเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยไอ้แปะว่ายังไงในเที่ยวนี้เริ่มแล้วเริ่มแล้วสิงห์บางมะนอนทีมงานสิงห์บางมะนอนอัดกับอัดกลับมาดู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 สิว่าใครเป็นไร
เอาละครับร่องน้ำที่หนึ่งแพ้เอ้ยแพ้เมืองฟ้าอุณหภูมิร้อนนิดๆกับขวัญตระกูลนาวาไม่แพ้กันห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบเรือทั้งสองลำใครอยู่ใครคู่ใครขี้ใครสูใครสีจะผ่านกองด้วยการมาแล้วร่องน้ำที่หนึ่งก็ตีกันเชียงออกห่างเสียงดังตัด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 เสียงดังตัดตัดตัดร่องน้ำสองก็ไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่แพ้ระหว่างเรือทั้งสองลำเรือลำหนึ่งว่ายังไงร่องน้ำหนึ่งแรงแสงเหลือเกินร่องน้ำหนึ่งแรงแสงเหลือเกินแพ้เมืองฟ้าหนีตีกันเชียงเป็นทีมงานลูกธนูดำฝั่งกระโดดไม่ยอมไม่แพ้ไอ้มาไอ้มาว่ายังไงเอาละครับเรือทั้งสองลำจะผ่านร่องน้ำสุดท้ายมาแล้ว
เอาละครับได้เพียงนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้รอดปลอดภัยไหมสูสีสูสีเอาเลยเอาเลยแผ่เมืองฟ้าแผ่เมืองฟ้าจะเอาจะทำยังไงจะทำยังไงเป็นตัวขวัญตระกูลไล่เพชรไล่แสงไล่จี้ขวัญตระกูลขวัญตระกูลไล่แสงแผ่เมืองฟ้าหนีขวัญตระกูลขวัญตระกูลจี้ขวัญตระกูลจี้แผ่เมืองฟ้าจี้แผ่เมืองฟ้าจี้ขวัญตระกูลจี้แผ่เมืองฟ้า
เอาละใครเป็นใครไม่รู้บอกไม่เกี่ยวบอกคนเดียวไอ้เกี่ยวนิดเดียว
เอา
โอ้
เสีย ใช
เป็นยัง่ไงล่ะฮะ ว่าแล้ว แหม หายใจลดต้นคอ นะครับจริงๆเลย
เอ้ยพี่น้องท่านผู้เกียรติที่เคารพรัก
มาแล้วลิเกมาแล้ว
เจอเที่ยวนี้จากป้าใส ต่างคนต่างพาย เข้าล่องน้ำ